ความสามารถที่ปราศจาก โอกาสย่อมไร้ความหมายอาชีพทวีวชิรพุทธคุณสวัสดีครับ เรียนท่านประธานท่านรองประธานคณะกรรมการแล้วก็ ผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมประชุมณหอแห่งนี้ทุกท่านครับ <laughs> ตื่นเต้นนะ ขอบคุณครับ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้นะครับผมเองเป็นทนายความนะครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นทนายความอยู่นะครับจริงๆอาชีพทนายความเป็นอาชีพที่เรียกว่าต้องอาศัยความเชื่อนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องลูกความจะต้องเชื่อเราในระดับหนึ่งครับถึงจะมีการ ได้ส่งต่อคุณค่าให้นะครับทนายความมีหน้าที่จะต้อง ช่วยเหลือลูกความนะครับ คือทำให้ลูกความเนี่ย แก้ปัญหาให้เขานะครับ ผมเองได้เข้าสู่ในธุรกิจนี้นะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจริงๆมีความเสี่ยงต่อเรื่องของ ความเชื่อมากๆเลยนะครับเพราะหลายๆท่านพอได้ยินเครือข่ายแล้วทุกคนก็จะตกใจหมดเลย วันนี้ครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสได้เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายก็คือ Happy เอ็ม พี เอ็ม หลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ สิ่งที่ผมได้รับนะครับเอาความประทับใจเลยนะครับ แม่ยายนะครับที่ผมเองไม่ได้เข้าในสู่ในเรื่องของธุรกิจนะครับผมเข้าจากเรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับ แม่ยายผมปวดขามา ยี่สิบ ปีครับ คุณหมอลงความเห็นว่าจะต้องผ่าตัดใช้เงิน สองแสน บาท เพียงเพราะว่าผมได้มีโอกาสเข้ามาสู่บ้านหลังนี้ได้รู้จักกับคุณตัน คุณแม่ผมไม่ต้องผ่าตัดหัวเข่าแล้วครับ ในธุรกิจอื่นๆนะครับอาจจะได้เงินครับแต่ที่นี่เรามีโอกาสได้สร้างคุณค่าครับผมได้มีโอกาสได้พบกับผู้ป่วยที่โรคที่มีชื่อโรคที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนก็คือผิวหนังแข็ง ทุกท่านเคยได้ยินไหมครับ ไม่เคยนะครับ ข้างบ้านครับทุกคนลงความเห็นครับว่ายังไงสิ้นปีนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับผมเองได้บอกเล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Mix Pollen นะครับวันนี้จากท่านที่ไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับสามารถกลับมาทำงานได้และมีชีวิตอย่างปกติสุข วันนี้ท่านมาณที่แห่งนี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจท่านนิดนึงครับ ครับ Happy เอ็ม ครับถ้าจะให้นิยามนะครับก็คือ ถ้าจะทำธุรกิจ ถ้าจะแค่หาแค่ตัวเงินนะครับที่อื่นอาจจะให้ได้นะครับแต่ผมจะบอกว่าที่ Happy เอ็ม ให้ได้ทั้งตัวเงินและคุณค่า ธุรกิจที่นี่เป็นไปได้และเป็นได้จริงนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับร่วมสร้างคุณค่ากับธุรกิจ Happy เอ็ม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ